สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner นะครับทำการติดตั้งจอ Android นะครับ พร้อมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังและเป็นกล้องถอยในตัวนะฮะ จาก Sirocco นะฮะเห็นกล่องอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น Sirocco นะครับ มาดูกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เข้าไปที่หน้าจอแอปพลิเคชันครับ เช็คแอปพลิเคชันได้เลยตัวนี้เป็นแรมสี่นะครับ เปิด สองแอปพลิเคชันได้ในหนึ่งหน้าจอนะครับฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วยนะฮะ
ตัวที่ดีแล้วนะครับ
มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะฮะ
ทีนี้เราจะลองชมกันนะครับว่าติดตั้งนี้มันจะสวยงามขนาดไหน
ตรงนี้ผมเปิดไฟหรี่จะเห็นด้านข้างมีไฟนะฮะ
นะครับ เริ่มที่
เข้าเกียร์ถอยกันหน่อยครับ เช็คเกียร์ถอยนะฮะ นี่ฮะ เราจะเห็นรถวิ่งอยู่ด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตัดกล้องถอยไปครับ
One Tone เลยนะครับ
อันนี้เรียก
แบบนี้ฮะด้านหลัง
ดู YouTube นะครับ
สี่สี่เป็นแฟลช
เดี๋ยวผมจะขอเปิดกล้องบันทึกให้ดูนะฮะ
เนื่องจากเราย้าย
หน้าจอโฮมนะครับ ขออนุญาตเรียกดูกล้องให้ดูนะครับ แบบหนึ่งครบใช่นี่ไหมฮะ High Definition นี่ฮะ เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับบันทึกหลังนะครับ สามารถสลับกล้องได้นะฮะ ตอนนี้เราดูกล้องหน้าอยู่นะฮะ จะเห็นด้านหน้าของตัวนะครับ ในผมปรับให้ต่ำลงแบบนี้เนื่องจากแสงสะท้อนนะครับ กดปุ๊บจะเห็นภาพด้านหลังนะครับ กดปุ๊บจะเห็นภาพด้านหน้านะครับ สลับกันได้ สามารถเรียกดูไฟล์ในกล้องได้นะฮะ แบบนี้นะครับ เปิดก็กดได้เลยฮะ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ แบ็กออกมาดูได้ครับ สามารถเลือกเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังได้นะฮะ แบบนี้ฮะ อันนี้กล้องหลัง อันนี้กล้องหน้านะครับ ขอดูกล้องหลังหน่อยครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ คมชัดนะครับ หน้าจอเป็น capacitive แท้นะครับ แรมสี่ รอมหกสิบ เอ่อ รอมหกสิบสี่ฮะ ตัวนี้ฮะ โทษทีฮะ สี่หกสี่ โทษทีฮะ เป็นขนาดจอ เก้า นิ้วนะครับ เป็น แอร์ Digital เป็น แอร์ ยาวนะฮะ แบบนี้ ปุ่มพวกนี้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัย เบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปิด YouTube กลับมาที่นี่ฮะ อันนี้อันไหนไม่ใช้ปัดทิ้งได้เลยนะฮะ เปิด YouTube ได้ครับ กดครับ
และแปดนิ้วนะครับจากแผง
อ่า ผมเร่งเสียงให้ดูฮะ
หลังมาไว้ที่แผงประตูหน้านะครับ แผงประตูหน้าเลยกลายเป็น แปดแปด
อ่าเบาเสียงได้นะครับเร่งเสียงได้
สี่สี่นะครับอัปเกรด
เปลี่ยน track ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เลื่อนไปหน้า forward ได้นะครับ reverse ได้ด้วยนะฮะ
เพื่อนๆทุกคนก็สามารถ
โอเคนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ใช้ Toyota Fortuner นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ จอ Android นะครับ เป็น Fortuner โฉมนี้โฉมแรกเลยนะครับ เป็น Fortuner โฉมแรก เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ฮะ Fortuner โฉมนี้นะฮะ ใครใช้อยู่ก็มาติดตั้งได้เลยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ